ก็สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอน การประมาณราคาเบื้องต้นสำหรับงานก่อสร้างนะครับ วันนี้เรามีแบบ แข่งขันประมาณราคาระดับภาคอีสานเมื่อปี
เปิดผิดหม้อง
ปีพศหกห้านะครับ เป็นแบบบ้านหนึ่งชั้น อันดับแรกก่อนที่เราจะหาคือ เราไปที่งานฐานรากก่อน งานฐานราก ดูที่เสาเข็มเปิด อันนี้คือ แบบขยายฐานราก ซึ่งเขาจะบอกอะไรบ้าง บอกสเปคของเสาเข็ม บอก วัสดุรองพื้นฐานราก ก่อนที่เราจะทำฐานรากขึ้นมา แล้วก็จะเป็นตอหม้อ ก็มีระยะบอกว่า ตอหม้อสูงเท่าไหร่ ฐานรากสูงเท่าไหร่ ต่อไปจะไปนับ นับ จำนวนของ ฐานรากที่เราจะหาในวันนี้ บอกว่ามีฐานราก หนึ่ง ขนาดหรือหนึ่งหน้าตัดนั่นเอง ฐานรากมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดมี ยี่สิบเอ็ด ฐาน ก็วิธีการหา ตากล้องซูมหน่อยตากล้อง <laughs> วิธีการหานะครับ ก็ หน้าตัด จะหาดินขุด ต้องขุดดินก่อนที่จะทำฐานราก ก็ หน้าตัดของ หลุมนี้ กว้าง เจ็ดสิบ ยาว เจ็ดสิบ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ คูณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ คูณความลึกที่ อันนี้ หกสิบ เซน หกสิบ เซน แล้วก็มีอีก สิบห้า เซน ก็จะเป็น หนึ่ง เมตรกับอีก สามสิบห้า เซน ต่อไปมีทั้งหมดกี่ฐานก็ ยี่สิบเอ็ด ฐานคูณกับ ความเผื่อเผื่อการขุดดินออกมาที่หนึ่งจุดสาม
พานุ ตัวพานุมีเงินสดบ่
หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เป็นการคิด
เอาเราโอนให้ได้บ่
เป็นการคิด ดินขุดออกมา แล้วก็ต่อต่อจากดินขุดก็หาทรายรองพื้นตรงนี้ ก็ตัวนี้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เหมือนกัน ความกว้าง ความยาวของหลุม คูณกัน แล้วก็คูณ ความสูงของทรายที่เราใช้ คือ สิบ เซน แล้วก็คูณกับจำนวน ฐานรากที่เราทำคือ ยี่สิบเอ็ด ฐาน ก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ คูณเผื่อในการ คูณเผื่อในการ ถมทราย เผื่อการยุบตัวของทรายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คูณออกมาที่ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองเก้า คิวครับ ต่อไปหาคอนกรีตเทลีน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เหมือนกัน ก็หน้าตัดเดียวกัน ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด คูณความสูงที่ ห้า เซน คูณ ยี่สิบเอ็ด ฐาน ก็คอนกรีตอยู่ที่ครึ่งคิว หรือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง หาคอนกรีตฐานราก คอนกรีตฐานรากก็เป็นหน้าตัดตัวนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน เจ็ดสิบ เซน เจ็ดสิบ เซน คูณความสูงที่ หกสิบ เซน แล้วก็คูณ ยี่สิบเอ็ด ฐานก็คอนกรีต หก คิว กว่าๆสำหรับ ยี่สิบเอ็ด หลุม หาเสร็จแล้วมีตอม่อมาด้วย หกสิบ เซน ก็หน้าตัดตอม่อคือตัวนี้ ยี่สิบห้า เซน กับ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า คูณ หกสิบ คูณ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เสา ยี่สิบเอ็ด เสาตอม่อนั่นเองก็ออกมาจะเป็นคอนกรีตตอม่อ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ดินถม พอเราทำเสร็จทั้งหมดแล้วก็ต้องการถมดิน ถมดินกลับคืนจากดินเดิมที่เราขุดออกไปก็มีดินขุด สิบแปดจุดศูนย์หก คิว หรือ ลูกบาศก์เมตร ก็จะมาลบกับ ตัวที่เราใส่ไว้ในหลุม ที่ใส่ไว้ในหลุมมี ทราย คอนกรีต คอนกรีตหยาบ เทลีน คอนกรีตฐานราก แล้วก็มีตอม่อ เอาพวกนี้มาบวกกันแล้วก็ไปลบกับดินขุดที่เราขุดออกไป ก็จะได้ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นตัวนี้คือดินถมกลับคืน ต่อไปก็ไม้แบบในการ ตีแบบฐานรากคือใช้ตัวนี้ หน้าตัดของฐานราก ศูนย์จุดเจ็ด คูณกันสี่ สี่ครั้งคือ สี่ฝั่ง แล้วก็มีการ ลดปริมาณไม้แบบ เพื่อเราแกะออกแบบแกะแบบออกมาแล้วจะไปใช้ในอย่างอื่นได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ประมาณนี้ไม้ข้าวคือไม้รัดแบบ ก็คูณที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามกรมบัญชีกลาง ตะปูก็คูณกับ ยี่สิบห้า คือ หนึ่งกิโลจะใช้ ศูนย์จุดสองห้า กิโล ตะปูจะใช้ หนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า กิโล ครับ ก็นี่เป็นการหาคอนกรีตคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการหาเหล็กเสริมที่อยู่ในฐานรากของเรา ก็เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาบอกอีกทีครับ ขอบคุณครับ